นิทานเรื่องรอยตะปู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อกับลูกชายคู่หนึ่ง อาศัยกันอยู่สองคน ตัวลูกชายนั้นมีนิสัยขี้โมโหมากๆ โกรธง่าย เมื่อโกรธมักจะพูดต่อว่าคนรอบข้างอย่างรุนแรง
ถึงแกไม่บอกอะฉันก็เอาอยู่แล้วเป็นไงเองไอ้พวกเด็กขอทานเอ้ยเห็นเงินแค่เนี้ยทำเป็นตื่นเต้นตัวเนื้อสั่น
ซึ่งก็ได้ทำลายความรู้สึกที่ดีๆของคนรอบข้างลงเป็นอย่างมาก พอไม่นานนัก เด็กชายเริ่มหายโกรธ จึงเข้าไปกล่าวคำขอโทษ ซึ่งทุกคนต่างก็ได้ให้อภัย มาวันหนึ่ง พ่อของเด็กชายได้ให้ตะปูกับเขาหนึ่งถุง และบอกกับเขาว่า ทุกครั้งที่ลูกรู้สึกโมโห หรือโกรธใครสักคน ให้ตอกตะปูหนึ่งตัวเข้าไปกับรั้วที่หลังบ้านนะ วันแรกผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูเข้าไปที่รั้วหลังบ้านเข้าถึงสามสิบเจ็ดตัว และก็ค่อยๆลดจำนวนลงเรื่อยๆในแต่ละวันที่ผันผ่านไป ก็ลดจำนวนลงน้อยลง น้อยลง เพราะเขารู้สึกว่าการรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองให้สงบ ง่ายกว่าการตอกตะปูตั้งเยอะ และแล้วหลังจากที่เขาสามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้น ใจเย็นมากขึ้น เขาจึงเข้าไปพบกับคุณพ่อ และบอกกับพ่อของเขาว่า เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้แล้ว ไม่มุทะลุเหมือนแต่ก่อนที่เคยเป็นมา พ่อยิ้มและบอกกับลูกชายของเขาว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เจ้าต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้โดยทุกๆครั้งที่ลูกสามารถควบคุมอารมณ์ฉุนเฉียวของตนเองได้ ให้ลูกถอนตะปูออกจากรั้วหลังบ้านหนึ่งตัวทุกครั้ง วันแล้ววันเล่าเด็กน้อยคนนั้นก็ค่อยๆถอนตะปูออกทีละตัว จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสามจนในที่สุดตะปูทั้งหมดก็ถูกถอนออกจนหมด เด็กน้อยดีใจมาก รีบวิ่งไปบอกกับคุณพ่อของเขาว่า ผมทำได้ ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จจนได้ ผู้เป็นพ่อไม่ได้พูดอะไร แต่จูงมือลูกของเขาออกไปที่รั้วหลังบ้าน และบอกกับลูกว่า ทำได้ดีมากลูกพ่อ และเจ้าลองมองกลับไปที่รั้วเหล่านั้นสิ เจ้าเห็นหรือไม่ว่า รั้วนั้นมันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนกับที่มันเคยเป็น จำไว้นะลูก เมื่อใดก็ตามที่เจ้าทำอะไรลงไปโดยใช้อารมณ์ สิ่งนั้นมันจะเกิดเป็นรอยแผล เหมือนกับเอามีดที่แหลมคมไปแทงใครสักคน ต่อให้ใช้คำพูดว่าขอโทษสักกี่หน ก็ไม่อาจลบความเจ็บปวด ไม่อาจลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับเขาคนนั้นได้เลย ฉันใดก็ฉันนั้นลูก กับเพื่อน เพื่อนเปรียบเสมือนอัญมณีอันมีค่าที่หายาก เป็นคนที่ทำให้เรายิ้ม เป็นคนที่คอยให้กำลังใจ และยินดีเมื่อเราพบกับความสำเร็จ เป็นคนที่คอยปลอบใจเราเมื่อยามเศร้า ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรา และจริงใจกับเราเสมอ ขอให้ลูกพ่อ แสดงให้เขาเหล่านั้นเห็นว่าเราห่วงใยพวกเขามากแค่ไหน และระวังสิ่งที่เราทำไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำ และจงจำไว้เสมอว่าคำขอโทษไม่ว่าเขาจะยกโทษให้เราหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ รอยร้าวที่เขาคงไม่อาจลืมมันได้ตลอดไป นิทานเรื่องนี้หวังเพียงขอให้เราได้อยู่ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน คบกัน ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ตลอดไป